ทุกคนจะบอกว่าอะไรรู้ไหมวันนี้นอกจากการแต่งหน้าแล้ว เราจะมาล้วงลึก
อืม
ถึงเหตุการณ์ตัวตึง ตัวตึงที่นั่งอยู่ตรงนี้ เราจะถามเขาค่ะว่า ทำไมทำยังไงเหตุการณ์นั้นอะที่ตึงๆกันอะเกิดขึ้นได้ยังไง ทุกคนอยากรู้ไหมมีมแต่ละอย่างที่ทุกคนกำลังใช้กันอยู่ในกลุ่มนางงามปัจจุบันนี้ เดี๋ยวจี้จะไล่ถามแต่ละเหตุการณ์แต่ละ
อ่า
situation เลยว่ามันเกิดขึ้นยังไงมันอะไรยังไงนะ
ได้ ได้เลยคุณแองจี้เปิดแล้วหมายถึงฉันหรือระบบ
อ่ะเปิดยังเปิดยัง เดี๋ยวนะคะ ระบบดูดหรือยัง ระบบดูดหรือยังแป๊บหนึ่งนะทุกคนพอดีว่ามันมีความแบบว่าต่างประเทศนิดนึง
จักรวาลนี้คือเธอ
เราข้ามน้ำข้ามทะเลนิดนึงเนาะ
อ่านั้นระหว่างรอระบบเปิดเรามาเริ่มแต่งเลยมะเริ่มพูดคุยไปด้วยกัน
ได้เลยอ่ะ
โอเค ที่จริงนะพวก คำต่างๆ แอนนาพูดสมัยนั้นคุณแองจี้
ยังไงอนาเล่าสิอนาเอางี้ดีกว่าอนารู้สึกยังไงที่เห็นว่าแบบมีคนไปแบบว่าขุดโพสต์เมื่อ7
มันเป็นสมัยที่
ปีที่แล้ว
หาทำมาก <laughs> แต่ก็ดีค่ะถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นแล้วกันจริงๆแอนนาเป็นคนอย่างนั้นนะทุกคนแอนนาไม่ได้เป็นคนที่ซีเรียสตลอดเวลาแต่ว่า
อือหือ
พออยู่ในบทบาทของนางงามเนี่ยมันก็ต้อง keep character นิดนึงแบบรู้จักกาลเทศะรู้จักการวางตัวแล้วกันจริงๆแอนนาก็เป็นคนเฮฮาอย่างนั้นแหละ
ค่ะ อือหือ
มันเป็นช่วงที่7 ปีที่แล้วมันเป็นช่วงที่เป็นวัยรุ่นตอนต้นนะคะตอนนั้นช่วงวัยรุ่นตอนต้นแล้วก็ มีการวัยรุ่น
วัยรุ่น วัยรุ่นวัยทีน
อ่าใช่แบบแอบถ่ายเพื่อนตอนหน้าตลกตลกนะคะก็จะมีรูปแบบหลุดเยอะมากตอนนั้นตอนช่วงมัธยมแล้วก็จะแบบว่ากันไปว่ากันมาจริงๆไม่ได้ว่าอะไรจริงจังถือว่าช็อต feel เขาเรียกกันช็อต
อือหือ อือหือ อืม
feel แต่วัยเด็กแต่แอนนาเป็นผู้มาก่อนการ เนี่ย
shot feel กันเล่นๆอ่ะ
เริ่มช็อต feel แต่ตอนนั้นเลย
อ่ะเรามาถามอนาบ้างดีกว่าว่า
อ่าฮะ
ตัวตึงหลังวัดเนี่ย
อ่าฮะ
มันอันเนี้ยมันเป็น mass มากเธอรู้ใช่ไหม
ตอนแรกฉันไม่รู้ฉันเพิ่งรู้เมื่อไม่กี่วันนี้เอง
อืม คือฉันนะมีการ save มาว่า
อ่ะเธอลืมตาบน อ่ามีการ save มาว่า
คำว่าอะไรบ้างที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้อ่ะ
จริงเหรออ่ะมีคำไหนบ้าง
เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ <laughs> หลายเลยมีหลายโพสต์เลย
ไม่แต่ ไม่เราแอนนาเริ่มสังเกตตั้งแต่เวลาแอนนาไลฟ์แล้วมีคนบอกว่าตัวตึงหลังวัด
ค่ะ
ฉันก็แบบเอ๊ะจากไหนนะ
ไม่ไม่ อันแรกที่เธอเขียนว่าอะไรนะ เจอได้นะหลังวัด ตืดตืดอ่ะ อันนี้มันมาได้ไง เจอได้หลังวัดตืดตืดเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ก็เพื่อนแกล้งฉันมันลงรูปฉันไม่สวยลงรูปฮ่าฮ่า
อืม แบบรูปแบบว่าตอนเด็กๆหลุดๆอย่างนี้ใช่ไหม
ฉันมีนะรูปหลุดหลุดอ่ะ
อ่ะไหนดูทุกคนนี่คือรูปในตำนานที่เป็นการเปิดเผยครั้งแรกในไลฟ์นี้เพราะฉะนั้นขอกดไลค์กดแชร์
ฉันหาก่อนนะ อุ๊ยฉันลบไปแล้วได้เลย
อย่าลบเธอไปดูในที่ลบเลย จะบอกว่า
อ่า เดี๋ยวฉันเลื่อนก่อนอ่ะเธอเล่าไปก่อน
อันเนี้ยเป็นการเปิดเผยครั้งแรกเลยในไลฟ์นะคะ ก็คือไลฟ์นี้ เพราะว่าสั่งแล้วเท่ากับตัวแม่ถูกต้อง
ปกติ
ใครสั่งคือตัวแม่เลย
ใช่ค่ะ
จะบอกว่า
อุ๊ยลบไปแล้วแน่เลยอ่ะ
มันมีใน recently delete เธอไปดูดิ
เธอลบฉันลบไปตั้งนานแล้วเนี่ยว่าฉันรับไม่ได้
หรอ ก็คือ จะบอกว่าตอนเด็กๆเธอก็โดนเพื่อนแกล้งเยอะเหมือนกันถูกไหม
ฉันโดนเธอฉันเคยเป็นแดนเซอร์มาก่อน
ไหนไหน เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ออกไปก่อนขอยอดคนดูเธอ
แป๊บนึงนะ
save กด save ไว้ก่อนดิ
ฉันเคย
ทุกคนมันตลกมากแล้วมัน real มากจะบอกว่าขอกดแชร์ไปก่อนกดแชร์ขอ
ฉันโดนเยอะมาก
2,300 คนอะ 2,300 คนแล้วจะเปิดเผยรูปที่เป็นที่มาของอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเค
กดแชร์ก่อนเร็วใครไม่ซื้อไม่เป็นไรกดแชร์บุญก่อน
แชร์บุญนะคะ
กดแชร์บุญก่อนเร็ว
กดแชร์ก็ได้บุญแล้วนะคะทุกคนเพราะยอดรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปนะคะบริจาคให้กับโครงการนะคะชเรสคูลแล้วก็เครือข่ายซอโซอาสาค่ะช่วยเหลือน้องๆเกี่ยวกับการศึกษา
ค่ะ
เอาแต่งหน้าไปก่อนอีกนิดนึงทุกคนกดแชร์ก่อนเดี๋ยวแอนนาให้ดูว่าทำไมแอนนาถึงพูดอย่างนั้นปกติเวลาแบบ
ต่อยต่อย ตืดตืด
ปกติเวลาเรานัดเพื่อนแต่ก่อนหลังเซเว่นปิดไง แต่ตอนนั้นที่วัดแอนนายังไม่มีเซเว่น
คือนาอยู่วัดจริงๆด้วยตอนนั้นคือนอ่นอยู่ในห้องแล้วก็พิมพ์ห้องนั้นใช่ไหมใครที่ยังไม่ดูไป่ดูใน
ใช ใช
YouTube นะคะบุกบ้านอาณาเสือ
หลัง จากนั้นก็เป็นเจอได้หลังวัดเลยเพราะตอนนั้นเซเว่นยังไม่มี
ก็พิมพ์อยู่หลังห้องเลยพิมพ์แบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทุกคนลองนึกภาพนอนอย่างเงี้ยเราขาก่ายแบบนอนพิมพ์อย่างเงี้ยเจอได้หลังวัดอย่างเงี้ยฮะ
เออฉันโมโหมาก โอ้โห จินตนาการเกินไปไกลเหมือนกันนะอ่ะหลับตาก่อนไว้จบสักทีหนึ่งวันเนี้ย
เราใช่ปะ อ่ะแล้วเล่าต่อแล้วไงแล้วเพื่อนก็โพสต์
เพื่อนก็โพสต์รูปฉันก็บอกว่ามาเลยอะไรเงี้ยเจอได้เลยนะหลังวัด
ทุกคนเร็วขอ 2,300 แล้วจะเปิดให้ดูว่ารูปไหนที่เพื่อนเอามาโพสต์และอนาก็เลยพิมพ์
ที่จริงมันมีหลายรูปมากแต่ว่าเจอรูปหนึ่ง
เจออะไรเจอรูปเดียวอันนี้ฮะแต่อันนี้แหละน่าจะเป็นรูปที่เพื่อน
เธอมันมียิ่งกว่านี้อีกแต่ว่าอะไรให้ดูก่อนเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวถ้าเจอ
จริงเหรอ ขอ 2,300 คนอุ้ยแดงฉ่ำเลยนิดอนาตบฉันจนตาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เธอแพ้กุ้ง
ไม่อะไรนะ crawfish เมื่อวานนะมีโอกาสได้กิน crawfish นะคะ
เอายังเนี่ยอีกเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ่ะ 2,000 เฮ้ยทำไมมันค้างอยู่ที่ 2,001 ทุกคนช่วยกันหน่อย
ขอ 2,300 เดี๋ยว
2,300 เปิดเลยรูปนี้เปิดเลยรูปนี้คิดถึงแองจี้คิดถึงเหมือนกันนะคะ
เปิดรูปให้ดูเลย แอนนาเคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนทุกคนแอนนาเปรยแค่นี้
แต่งหน้าไฟเหลืองเท่ากับจริงๆมันเป็นไฟขาวอยู่แล้วแต่ว่ามัน
โอ้ย 2.2 แล้ว
อุ้ย
ตื่นเต้น
2.2อ้าว
อ่ะ2.1แล้วไม่เป็นไรค่ะแต่งหน้าไปก่อน
2.1 ทุกคนเร็วขอ2,300แล้วอนาเปิดเผยเลย อ๋อพิมพ์ A1 ไปแต่จะสั่งเป็น A4 แก้ไงคะก็พิมพ์ใหม่เลยค่ะ A4 แล้วเดี๋ยวตอนที่ชำระเงินก็กดแก้ระบบเนาะแก้ได้
อุ๊ยจริงๆก็ใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ย ไม่เพราะว่าแบบ
ฉันยังแพ้กุ้งอยู่เลยนะ
นี่ไง อุ้ยเธอแบบมันจึ้งมากเลยอะ มันจึ้งมากเลยอะเอาความไปข้างนี้ไม่ติดอะ
อุ้ย
สวยปะ
จึ้งจริงสวยจริงเธอฟาดหนักอยู่นะ
สวยยังสวยยัง อุ้ยทำไมข้างนี้ไม่ติดอ่ะ
ไม่มันอยู่ข้างแสงไงเธอต้องดูอย่างงี้อุ้ยติดเยอะกว่าข้างนี้
โอเคติดแล้วเหรอ
โอ๊ย
ไหนไหนข้างนั้น
เราต้องดูแสงแบบตรงๆไง
โอเค
ดูดิ
อันเพิ่มข้างนี้ให้ ทุกคนเคล็ดลับของการแต่งหน้านะคะ
เพิ่มไปเพิ่มมา
ถ้ารู้สึกว่าข้างไหนหนักกว่าอย่าทำให้ข้างนั้นเบาเหมือนอีกข้างหนึ่งต้องทำให้อีกข้างหนึ่งหนักเท่าอีกข้างหนึ่ง
หนักเท่าอีกข้างหนึ่งตอนนี้เบ้าจี้ก็ปึ้งเป็นแอนนาเสืองามเอี่ยม
แต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
กรี๊ดออกมา
หลับตานะคะคุณจี้
เสียงกรี๊ดจะดูเล่นมาก
อุ้ยเธอขึ้น final ได้เลยเนี่ย
จริงเหรอ
ไม่จริงหรอก
หมายความว่าอะไร
โอเค อ่ะอ่านให้อ่านต่อใกล้แล้ว
อุ้ยสวยอ่ะ 2,000 ทำไมมันไม่2,300สักทีงงมากทุกคนไม่อยากเห็นรูปในตำนานหรอคะ
ทุกคน ใช่
ขอ2,300ได้ไหมล่ะมีอีกตั้งหลายรูปจะเปิดให้ดูนะ
ไม่ทำกูเลย <laughs> เปิดให้ได้ค่ะ
เปิดให้ได้แอนนาชอบเปิดเผยตัวตน
เพราะว่ามันก็ใกล้ถึงวันที่ final แล้ว
โอ้
อยากให้ทุกคนมีความสุขเหมือนที่แอนนารู้สึกอยากจะ enjoy ในทุกๆวันอยากทุกคน enjoy เหมือนกันเรามาสร้างสีสันให้การประกวดครั้งนี้การประกวดปีนี้เป็นปีที่ทุกคนสนุกไปพร้อมกับแอนนานะคะ
อ่ะอนาระหว่างที่คนจะกดไลค์กดแชร์อนาแชร์รูปเอ้ยเปิดรูปกระเป๋าสานให้ดูหน่อย
อ๋อโอเค
บางคนเห็นรหัส bag นะคะพิมพ์เลยใครอยากว่าอยากเก๋อยากพิมพ์ภาษาอังกฤษพิมพ์เลยนะคะ BAG bag นะคะก็คือจะเป็นอุ้ย
โอ้ยโอเค
รูปนี้เลยนะคะเป็นกระเป๋าอันนี้เลยสวยมากให้ดูใกล้ๆไหนดู
ว้าว กระเป๋าสวยคนถือก็
สวย
ได้ยังได้ยังเห็นไหมเห็นไหม
ทำไมตาฉันแพ้กุ้งขนาดนั้นนะเนี่ย
นี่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 
สวยมากกระเป๋าสานอันนี้ทุกคนเหลืออีกไม่เยอะนะบอกเลยว่าเหลืออีกไม่เยอะพิมพ์เลย
ใช่
BAG นะคะ BAG อ่ะไปต่อ
มาอีกนิดนึงคุณเอซี่ลืมตาบน โอเค อีกนิดนึงนะ อุ้ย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  คุณอินจี้ห้ามต่อขนตาเด็ดขาด
เธอล่ะเธอเอาเข้าไปในตาฉัน
เป็นนางงามห้าม เป็นนางงามห้ามต่อขนตา
ก็ไม่ได้เป็นไงพี่เกียจแต่งหน้า
โอเค
นี่ขอให้ดูถาดสีของอานาดูดิ ตัวตึงตัวตึงไปอ่ะเสร็จยัง
ไปแล้ว
ขอยืมอันนี้แฟงอันนี้เกียรติได้ปะอันนี้คืออะไร
นี่นี่เกลี่ยให้เนี่ยกำลังเกลี่ยให้
โอเค
คุณอันจี้ไม่เชื่อใจแอนนา
ขัดใจ โทษโทษนึกว่าเสร็จแล้ว
เธอไม่เชื่อใจฉันเลยนะ อืม
ใต้ตาด้วยเหรอ
น่ารักนะ เธอรู้ไหม
ชำระเงินแล้วเลิศมากนะคะคุณเกตมานี
อืม มาอีกนิดนึง ขอวิงวิงหน่อย
แต่งเก่งมากแอนนา
ขอวิงวิงหน่อย
เก่งก็เก่งหยอกหยอกหยอกสวย
ทุกคนรู้ไหมเวลาเพื่อนพูดอย่างเงี้ยแล้วคำว่าหยอกตามหลัง
หยอกหยอกหยอก
ให้จำไว้ว่าคำแรกที่มันพูดก่อนคำว่าหยอกคือความจริง
คือความจริง หยอกหยอกแป๊บนึงแม่โทรตามนะหยอกหยอก
หลับตานะ นี่ ชื่นใจมากเลยจี้ เออฉันว่าฉันเป็น makeup artist ได้เลยอะดูดิ
จริงขอจ้างนะ
เฮ้ยดูดิ
ขอจ้างอุ้ยสวย
เธอ
จิ้งจกมาละ
เธอเชื่อฉันยัง
เธอชอบเสียงจิ้งจกฉันปะ
ฮะ
อนนาชอบเสียงจิ้งจกจี้นะเวลาจี้ทำจุกจุจุอนนาแบบรู้สึกเลยว่าตัวเองสวยขึ้นมาแล้ว
ใช่
เพราะเสียงนี้จะมาแบบ ตอนที่สวยเท่านั้น แล้วถ้าฉันจูจูตอนเธอเดินบน final อะไรเงี้ยเธอจะได้ยินปะ
ฮะเธอต้องจูให้ดังๆหน่อย
ได้เดี๋ยวฉันจะเธอต้องดูฉันนะโอเคปะ
โอเค
แล้วถ้าเธอเดินออกมาฉันจะ อย่างนี้เลยนะ
ทุกคนโอ้โหเตรียมเปิด
F แล้วจ่ายเงินแล้วคุณทิปสอง
ขอบคุณค่ะลืมตาลืมตาบุญ โอเค
สวยอ่ะ
ฉันให้เธอกรีดอายไลเนอร์
ให้กรีดเอง มา
เดี๋ยวฉันจะอ่านไปด้วยฉันอ่านคอมเมนต์ไปด้วย นี่กว่า ถึง2003หรือยังแอนนาอยากเปิดแล้วเนี่ยแอนนามีหลายรูปมากที่ทำไมแอนนาถึงด่าเพื่อนยังไง
เออถึงยังอ่ะดูดิ
พี่ที่ยืนข้างหลังเป็นหุ่นเหรอไม่พูดอะไรเลย
อ่าอนนากลัวผีนะคะทุกคน บอกคนไม่เล่น
แอนนาไม่กลัว
เอากาแฟมาหน่อยซิจะไปกินกับน้ำส้ม
นี่นี่ไงแม่เนี่ยคนสวยเขากินกาแฟส้มกลางท่าเอาแม่เดี๋ยวชงให้
จะไปกินกับน้ำส้มเออ มีแล้วเดี๋ยวชงเอง
อ่ะ
ใส่น้ำกาแฟมา
ช็อต feel สุด
กาแฟให้มา ไปหารูปก่อนนะคะ
ว้าว
ว้าย
แองจี้
ฉันว่าแล้ว
กระเป๋งกระป๊าบตลอดเวลา
ฉันว่าแล้ว
อ่ะแม่พอแล้วกินแค่นี้แหละมันเทยาก
ทำไมฉันไม่ถูกหวยบ้าง
โอ้ยกางเกงเพิ่งซักเลอะแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรฉันให้
เอานี้มาดิ เอา inliner มาดิ
inliner หรอ
ไอ้ที่เป็นแบบ
ฉันไม่มี
ทุกคนมันจะสวยแล้วแป๊บนึง
inliner คือ
สู้ๆนะอันนาอุ้ยคุณอะไรอ่ะ ส่งดาวมาให้นะคะ คุณ
อุ้ยขอบคุณนะคะ
ธนวัฒน์ส่งดาวมาให้พันดวงเลิศมาก
ให้ฉันเหลาให้ไหม
ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะ ระวังเปื้อนนะ ฉันหาให้นะคะ เจอแล้ว
อานาเปิดรูปให้เขาดู
เปิดเลยเหรอ
เออ
2,000ก็เปิดก็ได้
นี่ไง2,000แล้วอ่ะ เดี๋ยวมันจะลดไปมากกว่านี้อ่ะให้ดูให้ดู
เธอรู้ไหมว่าฉันเคยเป็นแนนโนมาก่อน
ไม่เอารูปไหนที่ให้เพื่อนเอารูปตะกี้ดีกว่า
เดี๋ยว รูปตะกี้ดีกว่ารูป
อันนี้น่ารักอ่ะ
เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นแนนโนมาก่อน
เธอเป็นแนนโนนะ
เดี๋ยวให้ทุกคนดู
อุ้ย เธอเอาแปรงเข้มมาดิ แปรงเล็กๆเข้มๆ
อันนี้ เล็กพอปะ
ไม่พอเลย ใหญ่มาก
โอเค รูปเมื่อกี้แล้วกัน โอ๊ยหายไปไหนแล้วว่า
สวยยังอ่ะ
เธอสวยเสมอสำหรับฉัน
รู้เลยว่าโกหก ทุกคนอย่าลืม F กันเข้ามารัวๆนะอนาหารูปนานมากคนเขาจะ
เจอแล้ว
ทุกคนแชร์กันออกไปคือมันไม่มีให้เห็นอีกแล้วนะคะแบบเนี้ย
ฉันกลัวเห็นเพื่อนฉันข้างล่างจัง
ไหน ไม่เป็นไรเธอก็ซูมอีกดี
สูงสุดแล้วคุณแองจี้
เธอแคปแล้วก็ซูม
แคปแล้วซูมอีกเนอะ
เดี๋ยวเพื่อนงอนนะคนดูเยอะ
โอเค
อ่ะ มา
อ่ะเอายัง
พร้อมนะ3 2 1
อืม
รูปที่เป็นตำนาน
อ่ะ
ต่อยตืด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 เจอตืดได้หลังวัดก็คือ
โหเซ็นเซอร์แบบ รูปนี้นะคะ
รูปนี้นั่นเอง
แอนนาเคยไปแดนเซอร์มาก่อนทุกคน
น่ารักอ่ะ เธอน่ารักนะไหนดูเห็นหรือเปล่า
เขาจะเห็นไหมน่าจะเห็นแล้วนะ
ดูก่อน
น่าฉันไม่ได้เปิดแสง
เอาเธอเปิดแสงก่อนมันไม่ค่อยเห็นอีกทีอะ1 2 3 1 2 3
ฉันเคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนฉันบอกฉันเต้นเก่งนะ
จริงเหรอ
จริง
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณ